สวัสดีครับ ผมแอนดรูจากบริษัท HSM Machinery ครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับการเลือกเครื่องจักร CNC ที่มีความเที่ยงตรงและอายุการใช้งานยาวนาน ซึ่ง สอง คุณสมบัตินี้มีอยู่ในเครื่อง YCM Machining Center แบรนด์อันดับหนึ่งจากประเทศไต้หวัน มาดูกันครับ อะไรคือเคล็ดลับของ YCM การใช้ Oil Mist Spray บนหลักการ MQL Minimum Quantity Lubrication เราจะใช้น้ำมันหล่อเย็นในปริมาณที่น้อยที่สุด ฉีดเป็นละอองน้ำมันปนไปกับลม ละอองน้ำมันช่วยหล่อลื่น ขณะที่ลมช่วยระบายความร้อนที่เกิดขึ้นปลิวออกไปพร้อมกับเศษ ส่งผลต่อการลดอุณหภูมิที่เกิดจากการเสียดสีระหว่างการกัดงานได้อย่างมีนัยยะ ทำให้อุณหภูมิของมีดกัดค่อนข้างคงที่ จึงมีผลให้อายุการใช้งานของมีดกัดยาวนานขึ้น การใช้น้ำมันหล่อเย็นที่น้อยลง จึงช่วยประหยัดเงินได้อย่างมาก หากเทียบกับการตัดเฉือนด้วยระบบ Coolant ที่ต้องใช้น้ำมันหล่อเย็นเยอะมาก และยังมีความไม่เสถียรของอุณหภูมิของมีดกัดที่โดนน้ำ Coolant ไม่สม่ำเสมอ ทำให้มีดกัดสึกเร็ว นอกจากนี้การใช้ Oil Mist Spray ยังช่วยให้เครื่องจักรทำงานคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น เพราะระบบ Oil Mist Spray ทำให้ไม่จำเป็นต้องหยุดเครื่องเพื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน Coolant เมื่ออายุการใช้งานของมีดกัดยาวนานขึ้น ก็จะช่วยลดเวลาที่ต้องเสียไปในการเปลี่ยนมีดกัด เห็นแบบนี้ก็มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าเครื่อง YCM ทุกเครื่องจะมาพร้อมกับคุณภาพ ประสิทธิภาพ ความแม่นยำที่สูง และที่แน่นอนครับ ใช้งานได้ยาวนาน หากท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ HSM Machinery ได้เลยครับผม และพบกับเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ในคลิปหน้า สวัสดีครับ